ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชัชเมืองจันท์ Channel นะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อกวยชุตินทโลทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ผู้นิยมสะสมพระเครื่องนะครับ คลิปนี้นะจะเป็นคลิปที่จะ ชวนทุกคนครับเข้ามาพูดคุย นะครับ พระของหลวงพ่อกวยรุ่นรุ่นหนึ่งนะครับ ก็ก็จะเรียกว่าเป็นรุ่นที่ยอดนิยมนะครับ เหมือนกัน ก็นี่คือขุนแผนไข่ผ่าซีกนะครับ นะครับ ซึ่ง อันนี้จะเป็นเนื้อที่ไม่ค่อยพบเจอนะครับ มันก็คือก็คือเนื้อผงพุทธคุณนะครับ เรียกได้ว่าเรามักจะเจอเนี่ยก็คือเป็นเนื้อ นะครับ เนื้อดิน แล้วก็เป็นเนื้อดินผสมใบลานนะครับ อันนี้จะเป็น มันจะเป็นที่ ที่เราเข้าใจก็คือหลวงพ่อกวยนะครับ ก็จะมี หลักพิจารณาสาม สามแบบนะครับ ก็คือ หนึ่งก็คือพระที่หลวงพ่อกวยท่านถอด จากพระเกจิหรือพระกุนะครับ แล้วก็ สองก็คือพิมพ์ของท่านเองนะครับสามก็คือ ท่านถอดพิมพ์จากของท่านเองอีกทีนะครับ อันนี้ก็คือเข้าเงื่อนไขที่สามนะครับ ก็คือเป็นพิมพ์เป็นการถอดพิมพ์จากพระของท่านเองอีกทีนะครับ ต้องบอกอันนี้ก็คือเป็น <coughs> เป็นพิมพ์ที่ท่านแก้นะครับ ท่าน ท่านถอดพิมพ์มาจากกัวพระรูปนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ เป็นพิมพ์ของท่านเองนะครับ โดยให้ลูกศิษย์เป็นคนแก้แบบ นะครับ เหมือน ของวัดเทพกรนะครับ นะครับ ใครไปดูวัดเทพกรก็จะเข้าใจนะครับ ว่า มันจะมีพิมพ์ของวัดเทพกร แล้วก็พิมพ์ของวัดท่านเองนะครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อผงพุทธคุณ แล้วก็ถอดพิมพ์จาก พระของท่านเองอีกทีนะครับ นั่นหมายความว่าก็คือเป็นพิมพ์นะครับที่แก้แบบมาจาก โกศพระรูป นะครับ แล้วก็ ทำไปสักพักนะครับ แล้วก็มันอาจจะไม่พอกับความต้องการของศิษยานุศิษย์นะครับ ก็ท่านก็จะ นำมาถอดเพิ่มนะครับ แล้วก็ ช่วงนั้นน่ะอาจจะมีเนื้อผงพุทธคุณนะครับ ท่านก็ทำทำผสมนะครับ ผสม ผสมเนื้ออยู่แล้วนะครับ แล้วก็มามาถอดแบบอีกทีหนึ่ง ทีนี้เนี่ยจะ ต้องบอกว่า สิ่งที่เราจะพิจารณานะครับว่า เป็นของหลวงพ่อกวย นะครับ หรือของกู่วัดพระรูปหรือของหลวงปู่ดีนะครับ มันก็ต้องมีการพิจารณานะครับในสามเรื่อง นะครับ ผมบอกหลักคร่าวๆก็คือ อทาง หนึ่งการพิจารณาทางวิทยาศาสตร์นะครับ แล้วก็โบราณคดี แล้วก็ประวัติศาสตร์นะครับ ผมยกตัวอย่างก็คืออย่างวิทยาศาสตร์เนี่ยก็คือเราต้องดูการเปลี่ยนแปลงของกายภาพนะครับ เราต้องคำนวณอายุพระว่า อายุพระเนี่ย นะครับ ตั้งแต่ท่านเริ่มถอดเนี่ยก็ประมาณช่วงก่อนปี สองพันห้าร้อย นิดหน่อยประมาณ สิบ ปี นะครับ อายุพระก็อยู่ประมาณ เจ็ดสิบ ปี หกสิบ ปีนะครับ สองก็คือข้อมูลทางโบราณคดี ก็คือการที่เรียกว่าการการถอดนะครับ การถอดพระ คือถ้าเรามองดูว่าถ้าเป็นของกวดพระรูปไหมนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ เพราะว่า ด้วยแบบพิมพ์นะครับ มันไม่ใช่แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับหลวงพ่อถอดแบบแล้วก็แก้แบบอีกทีหนึ่งนะครับ สองก็ข้อมูลทางประวัติศาสตร์นะครับประวัติศาสตร์นั่นคือเราก็สืบค้นว่าในยุคแรกๆที่หลวงพ่อกวยท่านถอดพิมพ์ โดยที่ท่านไม่มีพิมพ์พระของตัวเองเนี่ย ท่านก็จะ <coughs> ท่านก็จะมักจะเอาพระนะครับ พระกุนะครับ พระเกจินะครับ ในยุคยุคนั้น ก่อนที่จะมีแบบพิมพ์ของท่านเองเนี่ยมาถอดอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เป็นการสืบค้นนะครับ ซึ่งเราก็จะ พอวิเคราะห์ได้นะครับ ว่าเป็นของหลวงพ่อกวยหรือเปล่านะครับ อย่างแรกเลยนะครับ สิ่งที่ผมบอกก็คือธรรมชาติ ธรรมชาติในหลาย ๆ เรื่องนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของเชิงช่างนะครับ ที่ผมเกริ่นทีแรกก็คือมันจะเป็นเรื่องของการถอดพิมพ์จากพิมพ์ของท่านเอง อันนี้จะ ทุกคนบางคนเนี่ยอาจจะที่เข้ามาศึกษาใหม่จะงงนะครับ อะไรคือถอดพิมพ์ของท่านเองอีกทีนะครับ ผมจะย้อนให้ฟังอย่างนี้ ก็คือต้นแบบเดิมเนี่ยมันก็คือกุวัดพระรูปนะครับ คุณลองไป search ดูนะครับใน Google มีนะครับว่า แบบของกุวัดพระรูปเป็นยังไงนะครับพอท่านแก้พอท่าน พอท่านเอามาถอดนะครับ ก็เริ่มไม่พอกับความต้องการนะครับ แล้วก็บล็อกพิมพ์ก็อาจจะผุพัง หรือเสียหายนะครับท่านก็ให้ลูกศิษย์นะครับมีท่านมีลูกศิษย์ที่ที่ ลูกศิษย์ใกล้ชิดนะครับ ที่เป็นคนคิดแบบเนี่ยมีนะครับ แก้แบบก็แก้แบบมา พอพอแก้แบบเสร็จปุ๊บก็ปั๊มมาอีก มันก็ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อดินนะครับ แรกๆ ทีนี้เนี่ย พอ พอแจกเริ่มหมด ปัญหาตามมาก็คือก็ต้องเอาพระของท่านเองที่มีอยู่เนี่ย เอามาถอด อีกทีนึงนะครับ มันก็คือเขาเรียกว่าถอดจากถอดถอดจากพระของท่านเองนะครับ ทีนี้พระถอดสิ่งที่มันจะทิ้งร่องรอยก็คือ ก็คือความตื้นเบอร์นะครับ ถ้าชัดเนี่ยไม่ใช่ มันต้องตื้นเบอร์ อันนี้ก็คืออัตลักษณ์ของท่านนะครับ แล้วก็จะมีเสาขนาบข้าง ตรงนี้มันมันตื้นเบอร์ เพราะว่าการถอดจากพระอันท่านเองเนี่ยมันก็คือมันก็ตื้นลงไปอีกนะครับ ตัวพายกุมารก็จะมองยากเต็มทนนะครับ ซุ้มเรือนแก้วที่จะเป็นซุ้มของพระรูปเนี่ยมันก็จะ เรียกว่ารายละเอียดหายไปเกือบหมดนะครับ ก็มีร่องรอยอยู่บ้างนะครับ นี้ก็มาดูธรรมชาติใน ในเนื้อหานะครับ ในเนื้อหาเนี่ยก็คือเป็นเนื้อผงพุทธคุณ นะครับ เนื้อผงพุทธคุณ อันนี้ผมจะพูดรวมเรื่องของความเก่าไปด้วยดีกว่านะครับ ทีนี้เนี่ยเราประเมินอายุพระว่าประมาณ เจ็ดสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ปีนะครับ แล้วก็ อย่างที่สองก็คือเนื้อหาของท่านเนี่ย ท่านจะ เขาเรียกว่า จะใช้สูตรสมเด็จนะครับ เพราะว่าท่านเรียนวิชาลบผงนะครับ จากวัดระฆังนะครับ ตอนนั้นก็ไปเรียนกับหลวงปู่นาค เพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อหามวลสาร นะครับ โครงสร้างของของของเนื้อพระเนี่ย ก็เรียกว่าถอดแบบมาจากวัดระฆังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครใครที่ศึกษาสมเด็จวัดระฆังเนี่ยก็เรียกว่า เรียกเรียกว่า สูตรโครงสร้างเนื้อหาก็คือวัดระฆังแน่นอนนะครับอ่ะลองมาดูกัน อ่ะ ทีนี้เนี่ยก็คือ เราจะเข้าใจอยู่แล้วนะว่าคือถ้าเป็นพระของพระกวยเนื้อผงพุทธคุณเนี่ยส่วนใหญ่ท่านท่านจะใส่ผงน้ำมันเนี่ยค่อนข้างเยอะ นะครับค่อนข้างเยอะกว่า ในเกจิในยุคยุคนั้นนะครับมันจึงมี มันจึงมีเนื้อผงน้ำมันนะครับที่เราที่เราจะ เห็นในหลายๆพิมพ์นะครับเช่นใน คะแนนสมเด็จพระศิวลีแล้วก็แหวกม่านนะครับแต่เนี่ยก็คือเนื้อผงน้ำมันยุคต้นๆนะครับ ทีนี้ทีนี้เนี่ยเรามาดูกันว่า อ่ะข้อสังเกตนะครับว่าเราจะมองมองออกไหมว่าอันไหนคือเนื้อผงน้ำมันนะครับ อืมอันนี้พระหกสิบปีเจ็ดสิบปีอ่ะมันก็จะมี มันจะมีเขาเรียก เมื่อเมื่อพระผ่านกาลเวลานะครับมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับของสภาพทางกายภาพ นะครับ ด้วยโครงสร้างประกอบด้วย ผงปูนนะครับน้ำมันตังอิ้วแล้วก็มวลสาร นะครับแต่ว่าหลวงพ่อจะค่อนข้างใส่น้ำมันตังอิ้วเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนที่อย่างที่ผมบอกเสมอว่าก็คือการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็คือการที่พระผ่านกาลเวลามันก็จะ น้ำในองค์พระน่ะ นะครับมันก็จะระเหยขึ้นมานะครับบวกกับน้ำมันตังอิ้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยในในส่วนที่สูงเนี่ยส่วนใหญ่อะมันจะเห็นร่องรอยในการระเหยนะครับนำผงปูนนำน้ำมันขึ้นมานะครับมันจะเกิดการฉ่ำนวลเกิดการ แกร่งของเนื้อนะครับในส่วนล่างก็จะเห็นไหมครับมันก็ยับย่น นะครับ เขาเรียกอะไรอ่ะมันจะแห้ง มันจะ เกิดการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพด้วยเพราะว่า มันผ่านกาลเวลามานะครับค่อนข้างมีอายุเยอะ ดูครับเนี่ยในส่วนนี้ก็ได้ส่วนที่หน้าอกองค์พระเนี่ยนะครับถ้าใคร เรียกว่าใครศึกษาในสายวัดระฆังเนี่ยเรียกได้ว่าเห็นตรงนี้เนี่ยเราก็เรียกว่าเข้าใจเลยแหละว่า โอ้โหเนื้อเหมือนวัดระฆังมากเนื้อเหมือน อ ในสายวัดระฆังนะครับสมเด็จ ที่เราที่เราศึกษากันนะครับ เนื้อหนึ่งเนื้อมันจะนวลตานะครับมันจะไม่มีความกระด้างคือถ้าบอกผมบอกเสมอว่าถ้าพระถ้าแห้งทั้งองค์ก็ไม่ดีนะครับฉ่ำทั้งองค์ก็ไม่ดีถ้าฉ่ำทั้งองค์มันก็อาจจะอบมาอาจจะ เป็นปูนปลาสเตอร์อบมานะครับมันจะไม่มีหลายๆวรรณะมันไม่มีหลายๆการเปลี่ยนแปลง นะครับ แห้งทั้งองค์มันก็ผิดสังเกตนะครับมันก็ต้องไปดูว่าเขาเก็บแบบไหนมันถึงแห้งทั้งองค์นะครับซึ่งเป็นไปได้ยากนะครับเพราะว่าพระของหลวงพ่อส่วนใหญ่จะใส่น้ำมันเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนตามที่สูงเนี่ย มักจะเห็นนะครับน้ำมันตังอิ้วที่มันระเหยขึ้นมานะครับเรียกว่าเป็นอัตลักษณ์พิเศษของหลวงพ่อเลยล่ะนะครับอลองดูเนื้อที่เปิดนะครับ เนื้อที่เปิด เนื้อที่เปิดเนี่ยถ้าเป็นพระสมเด็จทั่วๆไปเนี่ยนะครับหรือเรียกพระเก๊ก็ได้พระเก๊เนี่ยมันก็คือก็คือถ้าเป็นปูนพลาสเตอร์นะครับ ข้างบนเนี่ยเขาก็จะ มันอบมามันก็จะอาจจะมีสีฉ่ำฉ่ำทั้งองค์ แต่ว่าถ้าผิวมันเปิดปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นปูนใหม่เลย นะครับอ่ะมาดูด้านหลังกันบ้าง เห็นไหมครับเรียกว่านวลตาบางถ้าในสายวัดระฆังเขาเรียกหนึกนุ่มนะครับ ก็จะเรียกว่าพระดูแล้วไม่กระด้างนะครับ เนี่ยอันนี้คือความพิเศษของหลวงพ่อก็คือบางครั้งเนี่ยการผสมมวลสารเนี่ยมันอาจจะ ก้น ก้นครกเลือดอะไรก็แล้วแต่มันติดมันติดกันเช่น กองกองที่แล้วนะครับอาจจะเป็นผงผสมว่านสบู่เลือดนะครับมันก็เลยมีว่านสบู่เลือดติดมานะครับ นะครับนี่นี่มันก็มีร่องรอยติดมาอยู่บ้าง นะครับอ่ะสังเกตผิวที่เปิดนะครับมันก็แกร่งเลยล่ะนะครับถ้าเป็นถ้าเป็นผ้าใหม่ห้าปีสิบปีเนี่ยตรงนี้จะ มันจะร่วนซุยนะครับมันจะออกเป็นปุยๆแต่นี่ก็คือจะแกร่งเลยล่ะนะครับ อ่ะอันนี้ก็บังเอิญมีข้อสังเกตอีกอันหนึ่งก็คือพระเนี่ยเจาะรูมานะครับ อ่ะลองเดากันดูนะครับว่า ลองคิดไว้ในใจพระเจาะรูมาทำไมนะครับอ่ะเนี่ยเจาะรูข้างบน นะครับอ่ะผมเฉลยให้คือสมัยก่อนอ่ะก่อนที่จะไม่เลี่ยมพระครับ ถ้าใครเนี่ยอยากแขวนนะครับ อยากติดตัวนะครับก็คือมันมันแทบจะไม่มีที่อื่นแล้วครับท่านก็ต้องเจาะนะครับเขาก็ต้องเจาะเพื่อจะได้แขวนได้ สังเกตเนี่ยพระเนี่ยมันถูกใช้นะครับถูกแขวนมา สภาพก็ผ่านการใช้งานเขาเรียกว่าพระมีความช้ำของเนื้อหานะครับ ในรูที่เจาะนะครับมันก็ มันก็มีความเก่าสอดคล้องกับผิวข้างนอกนะครับเรียกว่าการเจาะแบบเนี้ยเขาเจาะเพื่อแขวนนะครับเนี่ยก็มีร่องรอยการใช้เพราะว่าผิวมันเปิดเนื้อมันเปิดกระเทาะไปเพราะเชือกมันขูด เนี่ยมันก็เรียกเรียกว่ามันก็ทำให้เรา เป็นอ่าเป็นองค์ประกอบ เนาะเป็นองค์ประกอบในการที่เราพิจารณานะครับสิ่งที่ผมบอกไปทั้งหมดเนี่ยมันก็คือ จะต้องมีทุกอย่างนะครับธรรมชาติในเชิงช่างธรรมชาติในเนื้อหาความเก่าทุกอย่างมันต้อง มันต้องมีทุกข้อนะครับขาดข้อใดข้อหนึ่งไม่ได้นะครับ แล้วก็หลักคิดที่ของผมจะมีไว้เสมอก็คือ การดูพระเก่ามันก็เหมือนกันดูนะครับดูบ้านเก่าดูคนดูคนก็ได้นะครับคนยี่สิบคน คนเจ็ดสิบนะครับ แน่นอนแหละคุณก็รู้ว่าคนเจ็ดสิบนะครับผิวหนังก็ต้องย่นนะครับ หนังตาก็เหี่ยวหน้าก็เหี่ยวนะครับฟันก็ผุผมก็ร่วง เนี่ยมันก็คือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ แน่นอนเหมือนเหมือนพระเก๊ทำมาสิบปีอ่ะมันก็เหมือนคนสิบปีนะครับผิวมันก็ตึงนะครับแน่นอนแล้วถ้าเกิดถ้าคุณส่องดูแล้วตะแคงดูแล้วเนี่ยผิวมันตึงไปหมดเลยนะครับ มันไม่ใช่ละ มันน่าผิดสังเกตนะครับเพราะพระเจ็ดสิบปีมันก็ต้อง มีการผุพังของผิวมีความบอบช้ำแล้วองค์นี้เนี่ยผ่านผ่านการใช้มานะครับ มันก็มีร่องรอยของการใช้ นะครับพระเนี่ย เรียกว่าผิวว่ามันมันบอบช้ำมากนะครับ ดีที่เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเขาใช้มันก็กระเทาะไปบ้าง นะครับก็อาจจะแขวนมาไม่นานมากแต่ก็ถูกแขวนมานะครับ อ่ะมันก็เป็นหลักคิดเนาะในการที่จะ พิจารณานะครับว่าเป็นพระที่ทันทันหลวงพ่อกวยหรือเปล่านะครับก็พิจารณาเรื่องมวลสารพิจารณาเรื่องการสร้างนะครับอันเนี้ยมันก็คือเป็นองค์ประกอบนะครับ นะครับโอเคก็ ท้ายคลิปแล้วนะครับนะครับก็อยากฝากไว้นะครับการอย่างหนึ่งก็คือการดูตำหนิพิมพ์นะครับมันมันใช้ไม่ได้มันมันไม่สามารถบอกอายุนะครับของพระได้นะครับซึ่ง หลายๆ หลายๆแหล่งข้อมูลนะครับมันก็เช่นพิมพ์นี้หรือพิมพ์แหวกม่านนะครับเขาก็เอามาชี้ตำหนิพิมพ์ซึ่ง มันเป็นการท่องจำครับอย่างเช่นการท่องจำว่าเสาต้องยาวขนาดนี้ต้องโค้งตรงนี้และต้องโค้งแบบนี้นะครับกุมารต้องตัวใหญ่แค่นี้นะครับองค์พระวงแขนต้องโค้งแค่นี้ ซุ้ม จะต้องตรงนี้ติดตรงนี้ไม่ติดนะครับพระพักต้องเหมือนลูกรักบี้ มันมันทำให้เราหนึ่งก็คือเราหาอายุพระไม่ได้เราก็ดูพระไม่เป็นนะครับเพราะเราดูวิธีการสร้างก็ไม่ออกเราก็ท่องแต่ตำหนิ แล้วก็ลองดูครับอย่างพิมพ์เนี่ยท่องไปครับสิบหกที่ อืมเราจำไหวไหมครับและยิ่งพระองค์หลวงพ่อมีมากมายหลายพิมพ์นะครับ ผมว่ามันก็จะ ยากต่อการ <laughs> ยากต่อการที่จะหาว่าพระอันไหนของหลวงพ่อหรือหรือไม่ใช่ของหลวงพ่อนะครับ นะครับก็ฝากไว้นะครับก็อยากให้ทุกคนอ่ะเก็บพระของหลวงพ่อได้นะครับทุกๆคนแล้วก็ เป็นข้อมูลนะครับกับชนรุ่นหลังนะครับที่จะอยากมาศึกษาพระของหลวงพ่อนะครับ ก็เรียกว่าเป็นแนวทางในการศึกษา นะครับ ก็ท้ายคลิปแล้วก็ขอบคุณนะครับที่รับชมมาถึงท้ายคลิปนะครับ ก็ขอบคุณจากใจจริง แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณกำลังใจที่โทรมาก็มีนะครับไลน์มาก็มีผมขอบคุณขอบคุณจากใจจริงนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับ ก็ใครมีอะไรอยากคอมเมนต์ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เห็นด้วยไม่เห็นด้วย ผมก็ยินดีรับฟังนะครับ ก็สุดท้ายแล้วก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ ก็ขอบคุณจากใจจริง ก็อยากให้ทุกคนเก็บพระของหลวงพ่อได้ นะครับ แล้วก็ ก็อยากให้ทุกคนได้แขวนพระแท้ๆของหลวงพ่อนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ผมชัชเมืองจันท์